2 ข้อที่ห้ามพลาดนะครับ ถ้าอยากแต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตนะครับ หลายคนบอกว่าเวลาเลือกแฟนต้องเลือกแฟนที่ดีที่สุดนะครับ ผมอยากจะบอกว่าจากประสบการณ์ผมแล้วก็การ research มาเยอะมากแล้ว ผมว่านะครับ ถ้าเราพยายามหาคนที่ดีที่สุด เราจะไม่มีวันเจอเด็ดขาดแล้ว เพราะว่าไม่มีมนุษย์คนใด perfect นะครับ ผมมีหลักคิด 2 ข้อนะครับที่ใช้ในการเลือกแฟนนะครับ แล้วผมก็ใช้หลักคิดนี้มาจนกระทั่งเราเจอกัน แล้วเราก็คิดเหมือนกันด้วยนะครับ ข้อที่1นะครับคือการที่ใครก็ตามที่บอกว่าเอ้ยนี่รถด่วนขบวนสุดท้ายแล้วก็คว้าผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้มา แล้วคิดว่าจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขผมบอกว่าโอกาสยากมาก เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลดข้อบ่งชี้ หรือว่าเงื่อนไขในการ หาแฟนเนี่ยบางครั้งคุณจะได้คนที่คุณรู้สึกหงุดหงิดใจมาตลอดเลยนะครับ ข้อ2นะครับคือการที่เราต้องพยายามจับผิดนะครับผมไม่ได้บอกให้คิดลบนะครับให้พยายามจับผิด เพราะว่าผม research มาแล้วเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เลิกกันหรือทะเลาะกันเพราะข้อเสียไม่ใช่ข้อดีนะครับ ข้อดีใครๆก็ชอบ แต่ข้อเสียเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เราทะเลาะกันนะเดี๋ยวผมจะให้น้องมาดดูนะครับว่าผมมีข้อเสียอะไรนะครับ แล้วเขารับได้ไหม
ข้อเสียของคุณหมอที่มาเจอก็คืออันดับแรกเลยนะคะเขาชอบทานอาหารซ้ำๆเดิมๆทุกวันทานแบบนี้ตลอดเวลาแล้ววันหนึ่งก็ทานได้หลายมื้อด้วยกับอันดับที่สองก็คือเขาชอบไปเที่ยวที่เดิมๆซ้ำๆไม่เปลี่ยน ที่เดิมเนี่ยไปได้รอบต่อไปก็ยังไปที่เดิมได้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามองปุ๊บเนี่ยเราต้องมากลับมาคิดก่อนเลยค่ะว่าเรารับได้ไหมถ้าเราอยู่กับผู้ชายแบบนี้เราอยู่แล้วเรามีความสุขหรือเปล่าที่สำคัญนะคะถ้าเกิดว่าเราอยู่แล้วเรามีความสุขเราจะมองข้ามสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราไปได้โดยที่เราจะไม่มีจุดบกพร่องเกิดขึ้นเลยระหว่างที่เราใช้ชีวิตคู่กัน
ส่วนน้องม่านเนี่ยเขามีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับที่ผมรับได้นะครับ ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นเขาอาจจะไม่ชอบก็คือเขาเป็นคนชอบอยู่บ้านเฉยๆเขาไม่ไปดูหนังนึกภาพไหมครับคือผู้ชายบางคนเนี่ยเขาอยากให้แฟนแบบไปเที่ยวด้วยไปดูหนังไปอะไรเงี้ยแต่แฟนผมไม่นะครับตื่นมาตอนเช้า ดูสวนดอกไม้เลี้ยงสุนัข แล้วก็อ่านหนังสืออยู่บ้าน แค่นั้นทำธุรกิจอยู่บ้านทุกอย่างอยู่ในมือถือหมด แล้วเขาก็อยู่ที่บ้านอ่ะบางทีนะผมเคยตลกครั้งหนึ่งเขาเคยลางานหยุดประมาณ 3 วันเขาไม่ไปไหนเลยเขาอยู่บ้านอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นข้อนี้บางคนรับไม่ได้นะครับ คืออยู่บ้านเฉยๆแล้วแบบไม่ทำอะไรเลยแถมบางทีเราแทบจะบางทีก็ไม่ค่อยได้คุยกันเนาะเขาอ่านหนังสือผมก็อ่านหนังสือเหมือนกันนึกว่าแล้วต่างคนต่างอ่านหนังสือแต่เผอิญว่าเรามาจูนกันได้นะครับเพราะว่าเรารับข้อเสียของแต่ละคนได้นี่เฉพาะข้อเสีย2ข้อที่เราพูดถึงนะครับผม2คนยังมีข้อเสียเยอะแต่เผอิญว่าข้อเสียทุกข้อเรารับได้ดังนั้นอย่าลืมนะครับเจอใครก็ตามนะครับที่เราคิดว่าเขาอยู่ใน checklist ของเราลองดูซิว่าข้อเสียทุกข้อเรารับได้ไหมถ้ารับได้ผมบอกได้เลยว่าผมทำนายอนาคตเลยว่าคุณกับเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตเหมือนเรา2คนนะครับเราอยู่ด้วยกันก็ยิ่งรักกันเราแต่งงานไปกี่ปีนะ
12 ปีแล้วค่ะ
12 ปีนะครับเราก็ยิ่งรักกันมากขึ้นนะครับแล้ว เราก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะคือแทบจะทุกสองคนเนี่ยไม่เคยต้องเปลี่ยนอะไรนะครับคือเราสองคนรับข้อเสียของกันและกันได้นะครับดังนั้นใครชอบไอเดียเกี่ยวกับความรักแบบนี้ก็ติดตามเราสองคนได้ในช่อง YouTube Facebook IG ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ